สวัสดีครับ วันนี้จะขอมา test ระบบ ลอง พาก ทีมระหว่าง Legion กับ Hellborn นะครับ ในเกม HoN เป็นเซิร์ฟคองกอนะครับ ระหว่างรอเซิร์ฟจริงมาเปิดใหม่ เซิร์ฟ Reborn ก็มาลองขำๆกันก่อน ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก ขนาดเมื่อกี้อัดไปจนจะเสร็จแล้วยัง ลืมกดอัดเลย เท่มากๆครับ ก็ตอนนี้สกอร์ 0-0 ฝั่ง Legion ก็มีมอนาดทารอดฟิน มังกร แอคเคิร์ด ฝั่ง Reborn มีฟาโล แม็กมัด แบ็กสมิธ ดีเจนแฮร์ แล้วก็สเกลครับ ตอนนี้สกอร์ยัง 0-0 อยู่นะครับ เบื้องต้นก็ยังไม่มีเกิดขึ้น มองหน้ากันไปมองหน้ากันมา ฟาโลปาขี้มูกไปครับ มอนาหอไข่ตัวเอง ทารอดจดจดจ้องจ้อง ปักวอดฟ้าไปแล้วครับ น่าจะเห็นนะเนี่ย เห็นนะเนี่ย สเกลเขาไม่นิด สเกลเห็นนะเนี่ย ระวังระวัง เห็นสเกลแล้วเอาไงครับ ปึ๊บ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  สเกลได้เฮดครับ ได้รูนเฮดวิ่งหนีไปแล้วครับผม มังกรหลุดครับ มังกรหลุด เดี๋ยวผม ไปตอนมังกรมาเลยกัน มังกร โอเค มังกรน่าจะเข้ามาแล้วครับ เกมดำเนินต่อไป 0-0 นะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ ฟาโลวับกลับบ้านไป แอคเคิร์ดวับกลับบ้านไปครับ ไปเติมเลือดเติมมานากันก่อน มังกรก็ยังไม่เข้ามานะครับ อันนี้เพื่อนน่าจะเล่นอยู่ เป่าไปทีนึง ไป ต่อระยะไกล รุ่นปลอมเนี่ยครับ ได้100เลยนะ ถ้าใครเก็บอะทีมใครเก็บได้ นอกจากตัวเองได้100เพื่อนได้50เลยนะครับ 50 โก ถือว่าคุ้มเลยนะ ตัวเอง100เพื่อนอีก400อีก200รวมกันเป็น300โกเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าคิวคนคนหนึ่งเลยนะสำหรับรูนตัวเนี้ย ทำให้ความต่างของเงินนะ มังกรกลับมาแล้วครับ แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ก็ เรื่องเงินนะครับฝั่งเฮลบอลนำอยู่นะฝั่งรีเจนตามอยู่ ค่าประสบการณ์ของฝั่งรีเจนได้มากกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากแต่เรื่องเงินอะฝั่ง มากกว่า โดนยางหนืดเข้าไปครับ มังกรโดนสตันครับผม ตอนนี้ศพแรก แม็กมัดหรือเปล่าครับศพแรกแม็กมัดหรือเปล่าไม่ใช่ครับศพแรกเป็นใคร ศพแรกเป็น ฟาโลครับผม 3-1ครับแลกกันไป คนละ1 ต่อ 2ตัว มังกรน่าจะไม่รอดเอ้ามังกรรอดแอคเคิร์สรวบเลือดให้ ทาร์ลอดมาตึงหนืดข้างหลังครับแล้วก็สตันเข้าไป วางปาลูกบอลเข้าไปครับได้2ตัวครับผมเป็น5-2แม็กมัดทำอะไรแม็กมัดทำอะไรยืนมองเพื่อนยืนมองเพื่อนจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า ตันเข้าไปครับตันแล้วตันแล้วตันไม่แล้วตันไหมตันไหม โอ้ยกว่าจะตัน ใจจะวาย อย่างว่าเขาถ้าเป็นเล่นจริงมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแต่เราโกงเราเห็นได้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็8-2นะครับฝั่งรีเจนนำ ฟืบ ไม่โดนครับมังกรเป่าไปเป่าลมชมจัด เป่าลมโคตรคมเลย แบ็กสมิธเอาไงแบ็กสมิธเอาไหม เดินวนซ้ายวนขวาตันไม่ได้นะโลกเขาแตกใส่ตัวเองเจ็บเองนะ ปาไฟใส่คีปไปครับ สเกลโดนมังกรเป่าไปทีเดียวครับ หมดประมาณ 20% เอ้าแม็กมัดทำอะไรเนี่ย สตันเขาไม่ถึงครับโดนทารอต มาร์คหัวไว้ ไม่รอด อ้าวเขามีประเด็นอะไรกันครับอะไรของฟินก่อนหน้านี้มีอะไรกันครับ ไม่คอนมูคอนเองโอเคเอ้ารวบไป3ครับรวบโคตรสวยรวบพวกเดียวกันเอง โอ้ยแม็กมัดอันติได้ครับสวยมากแต่ว่า ไม่เข้าเลยครับมีทั้งมอนาดแอคเคิร์ด คอยซับเพื่อนอยู่ตอนนี้ครับ ฟินเลือดไม่ลดเลยครับ มังกรโดนสตันมาครับ แต่ว่าไม่น่ารอดครับโดนฟินซูมเก็บไปครับ โดนคอไว้ครับโดนคอไว้แต่เลือดเต็มหลอดแล้วครับ อู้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 ทาโร่ทาโร่ทาโร่จะตายไม่ตาย แบ็กสมิธครับแบ็กสมิธ มีซูมไหมฟินมีซูมไหมฟินไม่เห็นน่าจะไม่เห็นไปแล้วครับ สเกลโดน มาดิสวอต ตีดอดฟ้าได้2ทีตัวเองตายไปแล้วครับ แบตเตอรี่ low ไม่เป็นไรครับแบตเตอรี่ low กลับเข้าเกมกันต่อครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กได้ ชึบเอ้าตายครับตาย ตายตายตายสเกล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 ไม่มีใครเห็นสเกลสเกล เผยตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยครับผม ของมันค่อนข้างจะต่างกันอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเงินนำแล้วนะครับ ทาโร่นำสุดเลยแล้วก็จากแม็กมัสที่1ตอนนี้แย่ไปแล้วครับ GPM ทาโร่นำสุด พลังโจมตีมังกรสูงสุดเลยนะครับมังกร ตีแบบมันมาก ฟินซูมครับฟินซูมซูมตายเรียบร้อย
หัวหมูทะลวงฟัน ดาบเดียวสิ้นสอง
ฟินโดนสเกลซูมมาครับรอดไหมรอดไหม สเกลวิ่งตามสเกลวิ่งตามแต่ว่าเขาอยู่กัน5นะเขาอยู่กัน5นะสเกลนะใจเย็นนะ ตายตาย ถ้ารอดเปรี้ยวไม่น่ารอดรอบนี้ มันอยู่คนเดียว โดนคอแล้วครับสเกลวิ่งเข้ามาสับชบชวบนี่ไงไลเจนแฮร์ทุบหัวเข้าไป คอแตก สเกลโดนไม่สเกลสิไลเจนแฮร์โดนซูมหน้าทิมบอไปแล้วครับ24-5ครับสกอร์ เกมสูสีครับสูสี มังกรเป่าไปทีนึง เอ้าทำอะไรเนี่ย ฟาโลตายอีกแล้วครับแบ็กมัดมาแล้วแบ็กมัดมาแล้วขยมยมเอ้า ติดกันเวทใหญ่ครับไม่เข้าเลย ตายครับโดนมอนาดฆ่าตาย เอาไม่ใช่ดิโดนโอวันตินโอวันตินทารอด ทารอดครับทารอด เข็มมันเบามากเลยครับมันมองแบบไม่ค่อยเห็น แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นี่นี่นี่สเกลมาแล้วตุ๊บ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  เรียบร้อยครับสเกลก็กลับบ้านเก่า เฮ้ย3ตัวอย่างนี้ทารอดเอาไงครับทารอดทุบทุบตีโป่งใส่ ทารอดวิ่งเข้ามาวิ่งออกมาไปไหม อีกทีนึง เรียบร้อยครับทารอดตายวิ่งวนๆมั่วๆอย่างนี้ ไม่น่ารอดครับ อึ๊บ มังกร ของถึกมากเลยนะครับ กันเวทใหญ่สะท้อนแล้วก็มีเกาะด้วย ไม่ตายครับไม่ตาย โดนลุมทีหนึ่งไม่ตาย
Nemesis.
ผมว่าผม ไม่ควรเอาเกมที่เป็น มิดวอร์มาพาก แม่งมันสู้กันแบบ มันบวกกันตลอดเลยอ่ะผม ไม่รู้จะพากจุดไหนอ่ะนี่ก็ตีกันนี่ก็จะเข้าอีกแล้วนี่ก็เข้าตายไปหนึ่ง ตายไหมตายสอง
Ultimate Warrior. Massacre.
มังกรยืนค้ำมากเลยครับ ทารอดมีแต่ของ damage มังกรมีแต่ของกัน แอคเคิร์มีแต่ของ sup มอนาดนี่โคตร sup เลย เนี่ย เห็นไหมครับ ลิเชนแฮร์แม่งตีมังกรไม่เข้าอ่ะโดนลุมไป3ตัวมังกรเนี่ย เลือดไม่ลดอ่ะ ไม่ตายด้วยเนี่ยผมว่าไม่ตาย อุ้ย จะบอกไม่ว่าไม่ตายโดนสเกลตีเป็นเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาหายไปเลยครับ อุ้ย สเกล <laughs> ฆ่าใครก็ได้แต่มาฆ่าฟินเนี่ยสะใจตัวเองสุดๆ
ดาบเดียวสิ้นสอง
สเกลก็เริ่มมีของแล้วนะครับ ฝั่งเนียวบอลเริ่มมีของแล้วแต่ว่ามันตามมาเยอะไป41ต่อ11ห่างกัน30ตัว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม็กมัดขย่มเข้ามาครับขย่มเข้ามาฟินฟินฟินนี่ แม็กมัดมีคาถาฟ้านะฟินน่าจะตายเลยครับเมื่อกี้
Nemesis.
แบ็กสมิธหนี วาร์ปหนีเลยครับ แม็กมัดหนีได้ครับเอาวิ่งกลับมาทำไม อ๋อวิ่งกลับเข้าไปนะครับ
Serial killer.
โดนรวบมา2ครับโดนรวบมา2
Smackdown. Double tap. Massacre.
มังกรเผาบ้านแล้วครับมังกรไม่เอาอะไรมังกรเผาบ้านแล้ว ฟินโดนแล้วครับฟินโดนแล้ว
Ultimate Warrior.
สะท้อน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 ทารอดตายไหม ทารอดตายไหมโดนอุ้มครับโดนอุ้มโดนล้อมไว้แล้ว
Legendary.
ตายแล้วครับ ป้าบเขาให้เหลือแม็กมัดทำไงกับแม็กมัดดี แม็กมัดไปแล้วครับ ทารอดทารอดทารอดโดนสะจวบหลัง ชึบเข้าให้ โอ้โหไปแล้วครับ
Smackdown. Nemesis.
มังกรสวยอยู่มังกรสวยอยู่มังกรสวยอยู่อ้าวไปแล้วเหรอ แรงมากเลยครับ แม็กมัดโดดหนีไปแล้วครับไม่เอาแล้วแม็กมัดไม่สู้แล้วสเกลเดินเข้ามาเดินกลับหลังไป ใครเป็นเป้าหมายครับฟินแน่เลยฟินแน่เลยไหมไปแล้ว เอาไม่เอามอนาดละจ๊ะ
Smackdown. Double tap.
มาเอาทารอดที่มีรุ่นใหญ่ ทารอดไม่เอาอะไรแล้วครับรอเก็บสเกลอย่างเดียวเลย
เพชฌฆาตในตำนาน
บอลเป่าไปอีกทีนึงโดนหลังเข้าแล้วไหมครับหลังเข้าไหม หลังไม่เข้า อ้าวแมงมัดเข้าไปเข้ามาเข้าฝั่งนี้เข้าออกฝั่งนี้ก็บวก ตาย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 แล้วครับฝั่งนี้บวก
สู้ผู้เกรียงไกร
Massacre.
ฟิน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 เรียบร้อย ฟินเรียบร้อย แบ็กสมิธหนีแล้วครับผม ออกหนีหมดแล้วสเกลหนีแบ็กสมิธหนีแล้วเจนแฮหนี โอเคเกมจบลงครับผมเขาไม่ได้หนีจบเกมแล้ว ขอโทษครับจบเกมแล้วครับ ก็ test ระบบนะครับ test ระบบภาคก็ภาคไม่เป็นแต่อยากลองเฉยๆไม่ว่ากันนะครับผม
Legion wins.
ผิดถูกยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ